คลิปนี้ผมจะมาติดตั้งตัว pfSense ลงบน วี ยู ที vultr นะ ซึ่งเป็น Cloud Service เดี๋ยวลองเข้าไปที่เว็บตัว vultr นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่สมัครก็ต้องไปสมัครก่อนนะครับ ก็ไป sign up ก่อนนะ ตอนนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดยังไม่สมัครก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ข้างล่างได้นะ ก็จะได้รับเครดิตนะครับ ถ้าสมัครต่อจากผมเนี่ย ผมก็จะได้รับเครดิตสิบเหรียญ แล้วก็ผู้สมัครเองเนี่ย ก็จะได้รับเครดิตด้วยสิบเหรียญนะ ก็คลิกด้านล่างได้เลยนะครับ อ่า นี่ผมสมัครแล้ว แต่ถ้าเราไปสมัครตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่แต่เราจะไม่ได้เครดิตสิบเหรียญนะ ถ้าอยากได้เครดิตสิบเหรียญก็สมัครลิงก์ต่อจากผมได้เลยนะครับ อ่า ผมสมัครแล้ว ผมก็ล็อกอินเข้าไปอ่าครับ ทีนี้ผมจะทำการติดตั้งตัว pfSense บน Cloud นะครับ บน Cloud VPS ของตัวนี้นะ ผมก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ deploy new server ผมเลือกลงมานะ ผมจะเอาสิงคโปร์นะครับ เลือก server location ที่ใกล้ประเทศเราที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเรา access เข้าไปก็จะ access ได้เร็วนะครับ ก็ผมเลือกสิงคโปร์ อ่า ตรงนี้ก็เลือกเป็น ไอ เอส โอ Library นะครับ ซึ่งตัว VPS ตัวนี้มันมีตัว pfSense อยู่แล้ว ผมจะลง pfSense อ่า ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชัน สองจุดสี่จุดสี่ นะครับ แต่เวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้มันเป็น สองจุดสี่จุดห้า นะ แต่ถ้าเราลงแล้วเราอัปเดตก็ได้นะครับ อ่า ผมคลิกตัวนี้ ผมเลือกแพ็กเกจนะครับ ผมเลือกแพ็กเกจ ผมเลือกแพ็กเกจต่ำที่สุดเลยแล้วกันนะครับ เพราะตัว pfSense เองเนี่ย สเปคต่ำสุดเนี่ย Memory น่าจะประมาณ ห้าหนึ่งสอง นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เวอร์ชันใหม่นะครับ <coughs> ผมเลือกแพ็กเกจต่ำสุดคือ หนึ่ง ซี พี ยู หนึ่ง กิกนะครับ เอ่อ ตรงนี้ เอ่อ ผมจะสร้างเป็น private อีกเบอร์ก็ได้นะ สมมุติถ้าเรา ถ้าผมต้องการที่จะ ติดตั้งตัวเครื่องลูกอีกเครื่องหนึ่งบนตัว cloud ตรงนี้นะครับ ผมสามารถที่จะ ให้มันสร้าง private network ให้ได้ด้วยนะ อันนี้ผมไม่เลือกนะครับ ผมไม่เลือก ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น pfSense อ่านะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ pfSense VPN tk นะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมจะไปจดตัวโดเมนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปพ่วงกับโดเมนที่จด ที่เว็บตัว Freenom นะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูวิธีการสมัครโดเมนฟรีก็ ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นก็ให้คลิกตรงตัว deploy ตัวนี้นะ รอสักครู่นะครับ มันก็จะรันละ มันก็จะรันตัวนี้ ผมจะคลิกเข้าไป ครับ รอสักครู่นะครับ อ่า อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ คลิกตรงนี้นะ อ่า ผมจะ view console ดูนะครับ คลิกตรงสามจุดตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ view console อ่า ตรงนี้มันก็จะทำการติดตั้งตัว pfSense นะครับ รอสักครู่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ enter นะครับ accept คือ ขั้นตอนนี้ก็คือติดตั้งตัว pfSense โดยทั่วๆไปนะครับ <coughs> enter แล้วก็ Enter นะครับ ผมเลือกเป็นตัวบนนะ Enter ครับ อ่า ตรงนี้ก็พิมพ์ no นะ แล้วก็ reboot นะครับ ทีนี้เวลาเรา reboot นะครับ <coughs> มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะถามหาตัวติดตั้งเองนะ ที่เวลาเราติดตั้งเสร็จแล้ว ให้เราเข้าไปที่ setting นะครับ เข้าไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์เอง คลิกเข้าไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ย ไปที่ setting แล้วไปที่ custom ไอ เอส โอ ตรงนี้นะครับ ให้ remove pfSense ทิ้งก่อนนะ ถึงค่อย reboot อีกครั้งหนึ่งนะ อ่า remove คลิกตรงนี้นะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ product ก็เลือกตรงนี้นะครับ Server Restart นะครับ เลือกตรงนี้ แล้วก็เปิดคอนโซลขึ้นมาดูนะครับ View Console อ่า มันก็จะขึ้นหน้าให้ config เบื้องต้นนะครับ มันก็จะถามว่าเราจะ config วี แลน หรือเปล่า ก็ไม่นะครับ พิมพ์ N นะ Enter ก็จะถามหาว่า WAN interface นะ เรามีแค่การ์ดใบเดียวนะครับ เราไม่ได้ add ตัว private เข้าไป ชื่อเลยแล้วกันนะครับ คือ วี ที เอ็น เน็ต ศูนย์ นะครับ ก็ enter ตรงนี้ก็ enter นะครับ ก็พิมพ์ y นะครับ คือ yes ค่าที่เราตั้งมาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ ต้องการดำเนินการหรือเปล่า ก็พิมพ์ y อ่า โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะลอง access เข้ามายังเบอร์ ไอ พี นี้นะครับ ซึ่งก็คือเป็นเบอร์ ไอ พี เดียวกันนะครับ กับตัวนี้ ขั้นสูงนะครับ แล้วก็ไปยัง แล้วก็จะเจอหน้าตัว pfSense ละนะ ก็เป็น admin password ก็คือ pfSense อ่า ก็ next next อ่า ตรงนี้ผมจะตั้งเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ ตัวโดเมนเนี่ยผมจะไปจดที่ free freenom freenom ที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้นะ ก็เป็น pfsense dot tk อ่า pfSense vpn dot tk นะครับ ผมจะใช้ ดี เอ็น เอส ของตัว Google นะครับ next ตรงนี้เลือกเป็นเอเชียบางกอก next อ่า ตรงนี้เป็น ดี เอช ซี พี นะครับ ให้มันรับมาจากตัว Cloud Next ตรงนี้ผมจะตั้ง password ใหม่นะครับ แล้วก็ next ครับ reload นะ Finish อ่า accept ครับ close ปิดตรงนี้ออกอ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการขั้นตอนการติดตั้งตัว pfSense บน Cloud ผมใช้ vultr นะ ถ้าใครอยากสมัครที่ผมบอกก็คลิกใต้ลิงก์เลยจะได้เครดิต สิบ เหรียญให้ใช้ฟรีนะครับ ผมก็ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าไปสมัครตรงๆเนี่ย ผมก็ไม่ได้ แล้วก็ผู้สมัครเองก็ไม่ได้นะครับ ลิงก์ผมจะแปะไว้ข้างล่างเลยนะ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ